สวัสดีครับวันนี้ เรามาตรวจซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับ ยี่ห้อ Electrolux นะครับ ปัญหาก็คือไฟเข้าแต่ไม่ร้อนนะครับมีไฟ โชว์แต่ไม่ร้อนนะครับ เราก็จะมาทำการตรวจซ่อม อันดับแรกก็ต้องตัดไฟก่อนนะครับสับเบรกเกอร์ลง วิธีซ่อมก็คือเราจะซ่อมที่หน้างานก็คือตรงที่ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น กับแบบที่2คือถอดออกมาซ่อมภายนอกนะครับ อันนี้คือสอบถอดออกมาซ่อมภายนอกนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ การตรวจซ่อมก็จะมีน็อตนะครับน็อตอยู่หนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับล็อกอันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับ พอถอดเสร็จแล้วก็จะงัดขึ้นก็จะออกง่ายได้ เรามาเช็ค อันดับแรกนะครับ อันดับแรกให้เราเล็งไปที่หม้อต้มนะครับ การตรวจเช็คเครื่องทำน้ำอุ่นหม้อต้ม ถ้าหม้อต้มขดลวดไม่ ขาดก็คือจบเลยครับไม่อย่างอื่นไม่ต้องไปซ่อมเลยเพราะว่า ซื้อใหม่ก็แพงนะครับ เราก็เล็งไปที่หม้อต้มอันดับแรกนะครับ ใช้มิเตอร์นะครับอันนี้เป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ วัดค่าโอห์มนะครับวัดค่าโอห์ม นี่ครับ16โอห์ม16โอห์มก็ปกตินะครับเครื่องนี้ 3,500 วัตต์ก็ค่าต้านทานขดลวดอยู่ประมาณ16โอห์มนะครับก็ปกตินะครับ เสร็จแล้ว เราก็มาวัดเทอร์โมสตัทนะครับ ไม่ขาดนะครับเช็คลงกาวนะครับเช็คลงกาว ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้ค่าโอห์มต้องไม่ขึ้นนะครับเช็คไฟเข้านะ ทั้งนิวตัน ทั้งเอ็นต้องไม่มีค่าขึ้นนะครับเพราะ ถ้าช็อตลงกาวอันตรายนะครับที่มันดูดคนก็เพราะว่าหม้อต้มนี่ช็อตลงกาวนะครับ ถ้ามีสายดินก็จะช่วย ให้ปลอดภัยนะครับถ้าไม่มีสายดินมันก็จะไปตามน้ำนะครับไฟ แล้ว เราก็มาไล่เช็คทางน้ำเข้านะครับหลีดสวิตช์นะครับ หลีดสวิตช์มันก็ทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำเข้านะครับ ถ้าน้ำไม่เข้ามันก็จะไม่สั่งหม้อต้มทำงานแต่ถ้ามีน้ำเข้าถึงจะสั่งหม้อต้มทำงานนะครับ แล้วก็ใช้มิเตอร์นะครับ มิเตอร์เช็คนะครับ มิเตอร์ เราจะเห็นสายหลีดสวิตช์นะครับหลีดสวิตช์อันนี้ แล้วก็ถอดเช็คนะครับ คือตรงนี้มันจะเป็นไฟผ่านมาแล้วก็ไฟออกนะครับเป็นไฟมาแล้วก็ไฟออกนะครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยไฟก็มาอยู่รออยู่แค่นี้ไม่ออกเส้นนี้นะครับ วิธีเช็คหลีดสวิตช์เราก็ใช้ เส้นนี้นะครับ ใช้มิเตอร์จับ ส่วนข้างนี้เราก็ มิเตอร์สายมิเตอร์ก็จับนะครับ แล้วก็ ใช้แม่เหล็กครับแม่เหล็ก นะครับ อันนี้หลีดสวิตช์ใช้ได้นะครับแต่ถ้า เราอยากดูสภาพจริงให้เราทำนี้ นะครับ ว่ามันต่อไหมถ้าไม่ต่อแสดงว่า แม่เหล็กในนี้มีปัญหานะครับเนี่ย ปกติมันควรจะต่อหรอ เพราะว่า ในท่อเนี่ยมันจะมีแท่งแม่เหล็ก สไลด์ไปสไลด์มานะครับคือเวลาไม่มีน้ำเนี่ยแม่เหล็กก็จะต่ำลงก็มาอยู่ระดับนี้ เวลามีน้ำเข้าเนี่ย มันก็จะดันแม่เหล็กมาอยู่ตำแหน่งนี้ ทำให้หลีดสวิตช์มันต่อนะครับเนี่ยหลีดสวิตช์ก็จะต่อ เนี่ยนี้หม้อต้มก็ทำงาน แต่เมื่อไหร่ที่ในปิดน้ำแม่เหล็กตัวนี้มันก็สไลด์ลงล่างมันก็ห่างจากตัวนี้ ก็ทำให้ หม้อต้มไม่ต่อนะครับ ถึงเราจะหมุนตัวนี้ หมุนแค่ไหนถ้าตัวนี้ไม่ต่อมันก็จะไม่มีไฟไปที่หม้อต้มนะครับ ก็คือหลีดสวิตช์ ปกติแต่ว่าตรงแม่เหล็กนี่รู้สึกจะมีปัญหาไม่ทำงานนะครับเพราะว่าเรายกอย่างนี้ มันควรจะมีเสียงอย่างนี้นะครับถ้ามันปกติ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับแต่ถ้าเราเอาต่ำลงต่ำลงเงี้ย มันจะไม่ดัง แต่ถ้าเราเอียงเนี่ย มันต้องดัง นะครับเพราะว่ามันจะเป็น แม่เหล็กอยู่ตัวนี้มันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ อาศัยว่าแรงดันน้ำมันจะดันขึ้นทำให้ตัวนี้ต่อนะครับ ก็คือตัวนี้อาจจะมีปัญหาแต่ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ตัวต่อมา เรามาเช็ค volume นะครับ volume เช็ค volume แล้วก็ volume ก็คือ R ปรับค่าได้นะครับเราก็มาวัดค่าโอห์ม วัดค่าโอห์ม นะครับวัดค่าโอห์มแล้วก็ลองหมุนดูว่า ค่าต้านทานมันเคลื่อนที่ไหมเนี่ยอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ มันต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับถ้าเราหมุน volume เราจับแค่สองขานี่ก็พอนะครับมิเตอร์ นี่ครับปรับ นี่ครับ ค่าต้านทานมันต้องเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเราหมุนตัวนี้อันนี้ปกตินะครับ ปกติ อันนี้เราก็เช็คเกือบครบแล้วครับก็คือหม้อต้ม เทอร์โมสตัทแล้วก็เช็ควงกาว ปกติคราวนี้ เราก็จะมาดูแม่เหล็กนะครับแม่เหล็ก อ๋อ เหลืออีกอันนึงไตแอกนะครับ วิธีเช็คไตแอกเนี่ย มัน เรามาข้ามคือว่าไตแอกเนี่ยมันจะมี3เส้นนะครับ มีไฟ3เส้นอันนี้มันจะดูรกไปหน่อย ตัวนี้จะเป็นตัวคำสั่ง เพื่อให้2ขั้วนี่จริงๆมันแค่2สายนะครับแต่ว่าอันนี้มันพ่วงเยอะ มันก็จะทำให้สองขั้วนี้ ข้ามผ่านถึงกันได้คือสั่งจากเส้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาต่อตรงเลยเช็คว่ามันปกติไหม ก็มาจับตรงนี้นะครับอันนี้ผมต่อตรงนะครับ2เส้นนี้ ปกติมันต้องผ่านชุดนี้ก่อน อันนี้เช็ค ตรงคราวนี้ เรามาเช็ค ตรงนี้เลยคือตอนนี้เราไม่ผ่าน ตัวควบคุมแล้ว เราต่อตรงจะมาดูว่า ค่าต้านทานไฟเข้านี่มันเท่ากับหม้อต้มนะครับ มันต้องได้16โอห์มนะครับ นะครับ อันนี้คือต่อไม่ผ่านไตแอก16โอห์มก็คือเท่ากับค่าขดลวดหม้อต้มอันนี้ปกตินะครับ ปกติแล้วก็ถอดออก เพราะว่าไตแอกมันต้องป้อนไฟเข้าเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นคำสั่งเพื่อให้ขั้วนี้กับขั้วนี้ข้ามถึงกันได้นะครับ โดยที่ตัวนี้ก็จะปรับค่า แล้วก็จะส่งสัญญาณมาหาเส้นนี้ ทำให้ลดแรงดันไฟนะครับ หม้อต้มนี้มันก็เหมือน หลอดไฟ อันนี้ก็เหมือนตัวหรี่ไฟนะครับ ถ้าเราปรับมาทางนี้ ค่าหม้อต้มมันก็จะน้อยลงทำให้น้ำไม่ร้อน แต่ถ้าเราเพิ่ม ค่าแรงดันมากหม้อต้มก็จะร้อนขึ้นก็เหมือน คือระบบหรี่ไฟครับประมาณนี้ครับผม เราเช็ค อันนี้ ไตแอกอันนี้ ไดแอกอันนี้ไตแอกนะครับมันจะคล้ายๆกัน คือถ้าเรามาเช็คอย่างนี้โดยที่เราไม่ใช้ตัวนี้เชื่อม นะครับ ที่เราไม่เชื่อมตัวนี้กับตัวนี้ถ้าเรามาเช็คตัวนี้นะ เช็คตัวนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะไม่ขึ้น นี่ค่ามันจะไม่ขึ้น นะครับเพราะว่ามันมีตัวนี้ขวางอยู่เป็น เขาเรียก ไตแอกหรือว่าไดโอดกระแสสลับนะครับตัวนี้ มันจะขวางทำให้เราวัดค่าไม่ขึ้น แต่ถ้าเราป้อนไฟไปมันก็จะข้ามได้เป็น ไตแอกหรือไดโอดกระแสสลับนะครับตัวนี้ มันจะใช้คู่กับตัวนี้เป็นตัวจุดชนวนนะครับแล้วก็ เพิ่มค่าแรงดัน เหมือนกับส่งสัญญาณไปเพื่อให้ ขั้วนี้กับขั้วนี้ข้ามถึงกันที่ไฟตัวนี้กำหนดนะครับประมาณนั้น ส่วนตัวนี้ เราก็สงสัยว่าแม่เหล็กในนี้มันมีปัญหาไหม เพราะว่าทำอย่างนี้แล้วมันก็ยังไม่ต่อนะครับเดี๋ยวผมจะถอดดู นี่ครับ เปิดออกมาตรงเราก็จะเห็นตัวนี้ตันปกติตัวนี้มันจะเสมอนี่นะครับอันนี้ผมถอดออกมาบ้างแล้วเพื่อให้ ได้รู้นะครับ อันนี้นะครับ เวลาเราจะเอาแม่เหล็กนี้ออกเราต้องเอานี้ออกนะครับเราห้ามไปแงะอย่างนี้ครับ ไปแงะอย่างนี้เดี๋ยวตัวนี้มันเป็นแผลแล้วมันจะปิดน้ำไม่อยู่วิธีถอดตัวนี้นะครับวิธีถอดตัวนี้ ใช้น็อตเกลียวหยาบเบอร์10นะครับ ใช้น็อตเกลียวหยาบเบอร์10แล้วก็อัดเข้าไปนิดหน่อยนะครับพอให้มันเกี่ยว เนี่ยอัดเข้าไปนิดหน่อย แล้วเราก็ใช้ ครีมเนี่ยจับตรงนี้ แล้วก็ อาจจะหาไขควงเคาะนะ เนี่ยมันก็ออกแล้วนะครับ วิธีเอาออก ก็ใช้เบอร์10แล้วก็อัดเข้าแล้วก็อันนี้จับแล้วตอกนะครับก็จะออก วิธีออกคราวนี้เราก็มาดูว่าข้างในนี้แม่เหล็กโอ้นี่ครับ สภาพแม่เหล็กไม่มีแล้วครับ ตัวนี้มันจะห่อหุ้มแม่เหล็ก มันก็แตกเนื่องจาก ส่วนนี้มันก็จะมีความร้อนเวลาหม้อต้มทำงาน ถึงมันจะเป็นน้ำเข้ามันก็จะมีน้ำย้อนมา ช่วงที่เราปิด นะครับ อันนี้แม่เหล็กพวกนี้ลังแม่เหล็กก็พังหมดแล้วครับ ไม่มีความเป็นแม่เหล็กนะ ผมจะให้ดูตัวที่สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ตัวใหม่ที่สมบูรณ์ มันจะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้มันก็จะเป็นพลาสติก แท่งแม่เหล็กก็อยู่ข้างใน พวกนี้มันก็จะทำให้เพื่อไม่ให้มันเวลามันเข้าไปอยู่ในท่อแล้วมันจะไม่ติดท่อนะครับ แล้วก็ที่สำคัญน้ำต้องผ่านได้นะครับ อันนี้คือพังนะครับ นี่ครับ เขาเรียกแม่เหล็ก แท่งแม่เหล็กนะครับ ซึ่งอยู่ในพลาสติกอย่างนี้นะครับ ตอนนี้มันแตก พอแตกแม่เหล็กก็เป็นสนิมก็ผุพังนะครับ อันนี้ผมแกะแรกๆเนี่ยมันจะติดอยู่กับที่นะครับ อันนี้ต้องเอาไขควงแซะๆออกมันถึงจะหลุดออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ การนี้เราก็จะใส่ตัวใหม่มา อันนี้ ไปซื้อที่ร้านอมรนะครับ ประมาณ90 บาทนะครับ ตัวแม่เหล็กนะครับ ถ้าไปซื้อตาม ออนไลน์ก็น่าจะ100 กว่าบาทหรือ200ก็แล้วแต่ที่นะครับ แล้วก็ใส่มันก็ใส่ได้นะครับ ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นรูนะครับรู แค่มันวิ่งไปชนตัวนี้มันก็ไปไม่ได้มันก็มาเสมอ ตรงนี้เสมอตรงหลีดสวิตช์มันก็ไปไม่ได้นะเพราะน้ำมันดันอยู่ มันก็ทำให้ ไฟจากตรงนี้ข้ามมาฝั่งนี้ได้หม้อต้มก็ทำงานตัวนี้มันก็จะค้ำอยู่แต่เมื่อไหร่ที่เราปิดน้ำ มันไม่มีแรงดันน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่นมันก็จะอยู่แนวตั้งนี้ตัวนี้มันก็จะทิ้งตัวลงก็อยู่ประมาณนี้ก็ทำให้ไฟจากตัวนี้มาขั้วนี้ไม่ได้นะครับหม้อต้มก็จะหยุดทำงานนะครับ ถึงเราจะเปิดตัวนี้ก็จะไม่มีไฟไปหม้อต้ม เพราะว่าตัวนี้มันต่ำลงเราไม่ได้เปิดน้ำนะครับ เมื่อไหร่ที่เราเปิดน้ำตัวนี้ก็วิ่งมาชนนี้มันก็จะทำให้ ขั้วนี้ต่อไฟจากนี้ ข้ามนี้ได้นะครับ นี่ครับใส่เข้าไป ครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะปิด นะครับ จริงๆมันก็จะปิดให้เสมอนะครับอันนี้ผม ยัง อันนี้อยู่ยังไม่ปิดเดี๋ยวจะ ทำให้ดูนะ ดูนะครับตัวที่มันสมบูรณ์มันจะเป็น นะครับ ไฟมาจากขั้วนี้ มันจะข้ามมาขั้วนี้ได้มันต้องมีแม่เหล็กที่ไปติด ดูนะครับ เราไม่ปล่อยน้ำเราใช้วิธีเอียงครับ เปลี่ยนโหมดนะ เดี๋ยวนะครับอันนี้อาจจะไม่ถูก อ๋อ จับผิดอันครับ ที เสียบสายผิดเส้น <laughs> อันนี้ถูกแล้วนะครับ นี่คือถูกต้อง เห็นไหมครับ ช่วงตอนนี้แม่เหล็กมันทิ้งตัวมาตรงนี้ พอเราเอียง ต่อแล้ว เห็นไหมครับ ตรงนี้ อันนี้ถ้ามันต่อกัน เส้นนี้ไฟมาจะ มาพักที่สวิตช์แล้วจะข้ามมาฝั่งนี้ให้วอลลุ่มก็จะทำหน้าที่ ปรับแรงดันตามที่เราปรับส่งให้ตัวนี้นะครับ ส่งให้ตัวนี้ก็จะมีสองขั้วที่ขั้วหนึ่งก็มาจากไฟที่มารอไว้ แล้วขั้วหนึ่งก็จะไปหม้อต้มมันก็จะรอคำสั่งตัวนี้เพื่อมาต่อเพื่อให้ขั้วนี้ข้ามมาหาขั้วนี้ไปหม้อต้ม ตามแรงดันที่ตัวนี้บังคับก็คือเราบังคับตัวนี้นะครับ มันก็จะทำให้แรงดันตัวนี้ ไปเหมือนกับเปิดมากเปิดน้อยนะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้คือเปิดน้ำ ปิดน้ำตัวนี้มันก็จะวิ่งลงนะครับ นะครับวิธีออก ครับ เป็นแม่เหล็กนะครับแม่เหล็ก นะครับเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็ก ก็ประมาณ2เซนนะครับจากนี้ มานี่ประมาณ2เซนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหลีดสวิตช์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับผมซื้อมาเดี๋ยว นะครับเป็นหลีดสวิตช์ อันนี้เขาเรียก14มิลนะครับ อันนี้20มิล เขาจะวัดตามนี้นะครับ จากช่วงนี้ครับเนี่ย2เซนก็คือ20มิลเนี่ยเวลาซื้อกันตัวใหญ่นะครับก็คือรุ่นนี้ก็ใช้ตัวใหญ่นะครับส่วนตัวเล็ก ก็ใช้ได้ครับแต่ว่าเท่าที่ลอง ทดลองดูตัวเล็กมันจะไวมากครับแค่แม่เหล็กมาถึงตัวนี้มันก็จะร้องแล้วนะครับ ก็ควร ใช้ตัวใหญ่ เพราะว่ามันไม่ต่อเร็วเกินไปนะครับ ก็ดูพื้นที่ครับถ้าเป็นตัวนี้ก็ใช้ตัวใหญ่ได้นะครับ นะครับหลีดสวิตช์อย่างนี้ มันจะเป็นลักษณะ ขั้วไฟอย่างนี้ครับพอแม่เหล็กไปใกล้ๆมันก็จะทำให้สองขั้วนี้ต่อกันนะครับ พอแม่เหล็กออกมันก็จะห่างกันเป็นลักษณะนี้ พอมีแม่เหล็กไปล่อมันก็จะต่อแค่นี้ครับ หลักการทำงานของหลีดสวิตช์ตัวนี้มันก็จะฝังอยู่ในนี้ครับสีดำๆเนี่ย แม่เหล็กอยู่ระดับนี้ก็สามารถ เนี่ยแม่เหล็กอยู่ระดับนี้ก็สามารถทำให้มันต่อได้ไม่ต้องไปติดอย่างนี้ครับแค่นี้ เราสังเกตดูเห็นไหมครับ นะครับ ตอนนี้ยังไม่ต่อนะครับ นะครับ ต่อครับ แต่ถ้าเราห่าง ถ้าเราปิดน้ำมันก็จะมาอยู่ตำแหน่งนี้แต่ถ้าเราเปิดน้ำมันก็จะวิ่งไปชนบ่าเนี่ย ชนบ่าเนี่ยไปไหนไม่ได้แล้วเพราะน้ำมันดันอยู่ก็จะต่อนะครับ นี่คือหลักการ เสร็จแล้วเราก็ปิดเลยนะครับ ปิดแล้วก็ดันให้แน่น สุดเลย อันนี้คือเราไม่แกะ ครับ เช็คอีกที ปิดน้ำ นะครับ ครับ ปกติ ครับก็เป็นอันว่า ตัวนี้เสียนะครับ ตัวนี้เสียที่เดียว ที่อื่นก็ปกติตัวนี้ก็ปกตินะครับตัวนี้ ก็เราทำการตรวจซ่อมแล้ว ก็มีเปลี่ยนแม่เหล็กนะครับแม่เหล็ก ตัวนี้ซื้อร้านอมรนะครับประมาณ90 บาทนะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็น่าจะแพงนิดหน่อยนะครับตามระยะทาง หรือซื้อในออนไลน์ก็อาจจะนี่ค่าส่งค่าอะไรก็100 กว่าบาท200ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เสียบ่อยนะครับ เพราะว่ามันแตกแล้วก็มีสนิม ทำให้แม่เหล็กมันเสียสภาพไปนะครับ อันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับ ผมไปต่อใช้งานนะครับ เรามาทดลอง ใช้จริงนะครับแต่ว่าเรา เปลี่ยนตรงหม้อต้มเนี่ยเป็นหลอดไฟนะครับอันนี้ผมจะต่อ ถอดตรงหม้อต้มออกนะครับถอดสายหม้อต้มออกเพื่อไม่ให้มัน เกิดความร้อนเพราะว่าเราไม่ได้ต่อน้ำนะครับเราใช้หลอดไฟแทนนะครับตรงนี้ ผมก็จะถอดตรงขั้วหม้อต้มออกนะครับ ตรงนี้ ขั้วหม้อต้มก็จะไม่ถูกต่อก็จะเอาไฟที่เข้าขั้วหม้อต้มมาเข้าหลอดไฟตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสองสายนี้ออกนะครับเข้าหลอดไฟ เพื่อทดสอบจริงว่ามันทำงานไหมนะครับ ตอนนี้เราก็จะปล่อยไฟเข้านะครับ เปิดไฟนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีไฟโชว์สถานะเข้าหม้อต้ม ยังไม่เข้าหม้อต้มนะครับ คือไฟ standby นะครับ แต่ว่าตอนนี้หม้อต้มยังไม่ทำงาน เพราะว่า หลีดสวิตช์ยังไม่ต่อนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นการใช้งานจริงก็คือยังไม่เปิดน้ำนะครับ ตอนนี้เราจะจำลองการเปิดน้ำนะครับ เพื่อให้แม่เหล็กตัวนี้มันวิ่ง วิ่งขึ้นไปนะครับ เราก็ใช้ยกเอียงครับ ยกเอียงครับ นะครับ เราก็จะเห็นว่า ไฟนี้ต่อนะครับ ไฟหม้อต้มนี้ต่อนะครับ แล้วก็อันนี้ติดนะครับ อันนี้คือฮีตเตอร์นะครับ ไฟฮีตเตอร์ เราสังเกตดูหลอดไฟนะครับ มันจะสว่างเวลาปรับ volume ครับ ถ้าเราไป ใช้จริงก็คือถ้าเราเปิดน้ำร้อนมันก็จะสว่างขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราลดความร้อนของหม้อต้มมันก็จะหรี่ลงนะครับ ตัว volume กับแผงวงจรมันก็ทำหน้าที่ ลดหลั่งแรงดันไฟเพื่อให้หม้อต้มมันมีความร้อนหลายระดับนะครับ ตรงนี้ นะครับอันนี้สุดครับ ก็จะ เวลาเราไปปรับฮีตเตอร์นะครับมันก็จะ ลดหลั่งแรงดันไฟเพื่อให้หม้อต้มมันร้อนหลายระดับนะครับ อันนี้คือ volume ปกตินะครับ ไฟนี้ก็ติดปกติ ก็นี้เราปิดน้ำนะครับ สังเกตดูตรงไฟหม้อต้ม กับหลอดไฟนะครับ กรณีเราปิดน้ำ นะครับ แม่เหล็กจากตำแหน่งนี้ มันก็จะเคลื่อนมาตำแหน่งนี้นะครับทำให้หลีดสวิตช์ไม่ต่อนะครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าเราเปิดน้ำ น้ำก็จะดันแม่เหล็กตรงนี้เคลื่อนไปตรงนี้หลีดสวิตช์ก็ต่อ ก็เราใช้วิธียกเท ต่อครับ ไฟอันนี้ก็ติดนะครับไฟหม้อต้มติดหม้อต้มก็ติดนะครับ อันนี้ก็ใช้งานปกติ ครับ อันนี้ก็ปรับ ความร้อนของหม้อต้มนะครับมันก็จะมีสว่างมากมันก็จะร้อนมากนะครับ ถ้าสว่างน้อยก็จะร้อนน้อยอันนี้คือใช้หลอดไฟแทนหม้อต้มนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดน้ำนะครับ ครับ สำหรับการตรวจซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่น Electrolux นะครับ 3,500 วัตต์ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็สรุปก็คือตัวแม่เหล็กใน ท่อนี้ ทางน้ำเข้านะครับ เสียนะครับก็คือ เป็นสนิมแล้วก็ตัวห่อหุ้มแม่เหล็กเนี่ยแตกนะครับ แต่ก็ทำให้ หลีดสวิตช์ไม่ทำงานนะครับก็มีการซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือทำงานปกตินะครับไฟแสดงสถานะปกติไฟหม้อต้มติดนะครับ เร่งความร้อนก็มีหลายระดับครับตัว ก็ปกตินะครับ ครับ Electrolux นะครับ Electrolux นะครับ รุ่นนี้มันก็จะมีตัว VLCB ก็คือ ตัวกันไฟรั่วนะครับ ถ้าไฟรั่วมัน วงจรนี้ก็จะตัดนะครับมันก็จะมีตัวนี้ตัวจับกระแสรั่วนะครับตรงวงจรตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นมันก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับรุ่นนี้จะไม่มีเบรกเกอร์จะเป็นวงจรเลยนะครับ เพราะฉะนั้น การติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นที่สำคัญที่สุดก็คือต้องต่อสายดินนะครับต้องต่อสายดิน ไม่งั้นก็จะอันตรายมากๆเลยครับ วิธีเรา ตรวจดูว่า ดินเราพอไหมนะครับ ให้เราใช้วิธีนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นขั้วไฟตรงนี้ ปิดก่อนนะ นี่ครับ ถ้าเราเช็คว่าดินที่เราตอกค่ามันได้ไหมให้เรามาวัดตรงนี้ ตรงแรกเนี่ยนะครับ ตรงแรกมันจะเป็น L สายไฟนะครับอันที่สองก็จะเป็นนิวตันอันที่สามเป็น กาวนะครับวิธีเช็คว่าระบบ อันนี้มัน ดินเราเนี่ยค่ามันได้ไหมคือถ้าเราไปตอกตะปูใส่กำแพงนี่ไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ ไม่มีประโยชน์เลยคือเราต้องไปตอกลงดินแท้ๆนะ แล้วก็หลักดินก็มีผลถ้าเราหลักดินสั้นเกินไปค่ามันก็จะไม่ได้นะครับก็คือถ้า เครื่องทำน้ำอุ่นที่มันบังคับสายดิน มันก็จะพอค่าไม่ได้มันก็ไม่ทำงานเลยนะครับพวกโตชิบ้าพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ ดูนะครับวิธีตรวจเช็คอันนี้ เราจะดูค่า ครับ ที่วัด นะครับ อันนี้229โวลต์นะครับ อะไร มิเตอร์ เห็นไหมครับนะครับ เอาจะมืดหน่อย229โวลต์ วิธีเช็คว่า กาวเรามันค่ามันได้ไหมให้เรามาจับตรงนี้ ย้ายจากนิวตัน มาที่กาวนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ต่อกาวเราจะเห็นว่า AC 4.5 โวลต์อันนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าค่ากาวที่ถูกต้องมันต้องได้เท่ากับนิวตันก็คือ227โวลต์ อย่างนี้ 4.5 นี้ดูดคนตายเลยนะครับคือ สมมุติเราไปตอกสายดินแต่ว่าค่ามันได้อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับมันต้องได้เท่านิวตันเลย ครับ บางทีเราไปตอกตะปูใส่กำแพงได้ค่านี้ นี่นะครับนี่แหละ 4.4 นะครับถ้าเราไปตอกตะปูใส่กำแพงไม่ได้นะครับคือมันไม่มีประโยชน์เพราะว่าเหมือนตอนนี้ไม่ได้ต่อนะครับไม่ได้ต่อ เพราะว่าบางทีเราไปตอกใส่กำแพง ชั้น2ชั้น3เนี่ยมันเหมือนไม่ได้ต่ออะไรเลยนะครับอันตราย เพราะฉะนั้นสายดินก็ต้องตอกเป็นสายดินแท้ๆนะครับ เพราะเวลามันรั่วจากหม้อต้มเนี่ย มันกระแสไฟมันก็จะไปกับน้ำนะครับอันตราย ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ในการตรวจซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่น Electrolux ก็ขอจบเท่านี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับหลายท่านในการตรวจซ่อมหรือดูแลตามบ้านตัวเองนะครับ ก็ลองเอาไป <coughs> ใช้ดูนะครับ ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ